ด้วยรอด้วย จากการวิเคราะห์แล้วถ้ำนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง ไม่ได้อะไรอีกแล้ว
จับแล้วมันยุบยุบนิ่ม
จากการวิเคราะห์ของคุณแล้วเป็นไงบ้าง
ๆไม่เหมือนหินที่ระเบิดภูเขาหินมันจะนิ่มๆ
มันเกิดจากการเซาะก่อนของน้ำใช่ไหม
เนี่ยจับแล้วเป็นรอย
ฮะ
มันจะยุบยุบอ่ะหินนิ่มๆ พร้อม
พร้อมแค่ไหน พร้อมแค่ไหน
ให้ร้อยก็เต็มร้อย
<laughs>
ธรรมชาติยังมีอะไรให้เราค้นหาอีกมากเลยนะครับ
ครับ
อยู่ที่ว่าเราจะออกเดินทางหรือเปล่า
เดินทางต่อไปยังอุทยานแห่งชาติขุนขาน